o o d morning สวัสด,ดีตอนเช้าตอนนี้หาบมุงเสาวเวียดนามเข้ากอลังกายดีดีปเ,ปเดีเด๋ยวสิไปเวิยงะเดทะเลอยู่ทางหนาทะเกล้ใกล้หนาเพินมาหายใจเดิมลกอ่ะถามเดิมโลกนะตอนนี้ยังเหมืออยู่หามุงหาบมุงเาคนเวียดนามพอากำลังกายดีดี าบอกกำลังกายึ้นโอ้ my god เตี้ยหน่อ <laughs> ยโอ้ oh. <c oughs> ิวงามะอันนี้ห้องเทมที่พักค่อยพักที่สันแปดเรือของเชิงคัะนรา ทิงานต้งในนะ้ำทะเล ได้เสื้อก้อนนิเม้นพนักงานผักษาความปลอดภัยได้เสื้อสูสีตอนนั้นคืนที่ทะเลมันขึ้นมาเพระาะว่าเออย่ยาำคืนทะ,ทะเลที่ขึ้นมาหายใจน้ำ่ะจะขึ้นมาหายใจตอนก็เป็นเนพิ่นเดิมโบกออกมากว้างเติบแล้วเป็นเ,เกือบเป็นซิปแมทถูกมั้ตอนนี้เพิ่งกำลังลง คนยืแถบด้เงหาเกากายข้มหน้บบาอากายได้เา,ากายยางคนงนี้เขาก็เปิดเพงเต้นอาราอมดย่า่แดงเข้ามาเต้นอา์มดีคนนี้ได้ ร่างกายต้องเขายิมให้เมื่อยแต่ที่สำคัญโองแฮมที่ห้าพันจะไม่ยิมนำ้ำเลยมีบอนออกกําลังกายเวลา,าตื่นเสาหรือว่าก่อนสีนอนนะไปงานไปเบิง่งเข่าออกกําลังกายได้ถักเสื้อใหญ่ไม่จำฝรั่งฝรั่งมีได้ฝรั่งตอนนี้ฝากำลังเปิดเพราะว่า ลงมาไม่ม่หาหมุงฝาเระ่นเปิดตอนนี้ฝาเปิดแล้วกำลังขึ้นแล้วตอนนี้ก็ม่ฝาเริมที่งานเดียนามทะเลส่วนขอยบอกลงเพราะว่าเมืม่อนี้เป็นมือสุดท้ายที่อยู่เวียดนามการเดินทางกไกลสำหรับอ่าจำปาสักเวียดน,นามจำปาสักเขาก็เลยว่าเสียออกแต่เสาเร์เจ็โมงเดินทาง เขาก็เลยบนลงไป <laughs> ขาดเปลนชุดขาดแต้งหนาอีกแต้งหนาเป็นทิ้งสำคัญเพาะงามแต่ว่ามักแจ่ง ตับน้ำกันไปบ๊ายบาย เยเลย <laughs> ล,เลน,นี่ย <c oughs> แจงแนวโอ้ผูกความมาหางกันน้ำมันขึนตอนตอนแรกยอมเ่้าน้ำลงนะี่มันขึ้นมาหายใจตอนกลางคืนน้หลังได้วโอเคตอนนี้ก็แจกเนี่ยมีห้องแห่ชีครับค่ะ แต่นี่คือทะเลทะเลบอลด้งในน้ำนะคะเน่เมื่อกีก้ไปทายหูของเขาแต่ว่าเปียกค่าเปียกหมดแล้วแต่ว่าบอด้ในน้ำนเอาเอ้าเอ้าเอ้าคุปปกเอเไปใส่ละไลงหูอ่ะใสห่หูอุ้ยอชั้นมัเลียนไอยเอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ จับลายแล้วจับลายแล้วปูทะเลปูอย่างมูปูหมาบอกฟงซิงน่ารักอ่ะอ